นี่ หน้าดำตัวดำนะครับ คนที่เข้าเล่นใหม่ๆก็ยังอาจจะไม่รู้นะครับว่า จะแก้ยังไง โอเค มาเรามากันเลย ลงชิงช้าสวรรค์ก่อน ครับผม ขั้นแรกนะครับ เข้าไปที่ข้างบนเนี่ย บนขวาสุดเลย กดไปเลย นี่เราจะขึ้นเป็น minimap ขึ้นมา บางคนที่อยู่ ที่อื่นก็นี่นะครับ สวนสนุกนะฮะ กดเข้าไปเลย แล้วก็มาที่นี่ครับ ร้านค้าทีมนกฮูกนะฮะ โอเค ไปเลย ครับ ตอนนี้ผมอยู่ minimap นี้แล้ว ผมก็ ขับรถเครื่องไปเลย โอเค ไม่ไกลครับผม รอไปเรื่อยๆ ยูฮู สนุกจังเลย โอเค มาถึงแล้วนะครับ มันจะส่งถึงแค่นี้ เราก็เข้าไปข้างใน เดินไปเลย นี่ บางคนอาจจะงงครับ ว่าทำไมไม่ขึ้นข้อความ ตรงนี้ โอเค เราต้องกดไปที่ตัวละครนะครับ กดไปตัวละครเลย นี่มันก็จะขึ้นมาเป็นอาหาร แล้วก็ของจิปาถะไอดอล นะครับ วิธีเพิ่มความสุขก็จะเป็นนี่ครับ ดอกหอมฮะ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลย ครับ ตอนนี้บัฟยังอยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามากิน มาใช้กันเลย ใช้ไป นี่มันจะบอกว่าเพิ่มเลเวลค่าความสุขเล็กน้อย นี่ไงครับผม แล้วก็มาดูกัน นะครับ บัฟหายไปแล้วนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ